สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนเรื่องการนับพื้นที่นะคะ การนับพื้นที่แบบนี้ปัญหาที่ป้าชอบพบเจอในเด็กๆก็คือเด็กๆมักจะชอบขอวาดรูปลงไปนะคะ ซึ่งป้าไม่ค่อยแนะนำให้เรื่องวาดรูปนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการกะปริมาณในเด็กเล็กอาจจะยังไม่ค่อยดี ยิ่งวาดอาจจะยิ่งผิดก็ได้ โอเคไหมคะ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องการกะปริมาณ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยมักจะพัฒนาขึ้นในเมื่อเด็กมีอายุที่เพิ่มขึ้นโอเคไหมคะ แต่งานที่ป้ามาให้วันนี้ก็เป็นงานที่ไม่ได้ยากมาก ดังนั้นเดี๋ยวป้าจะสอนทริคคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ การนับอะไรก็ตามที่ป้าเคยสอนการนับจำนวนไปแล้วเนี่ย เด็กๆต้องนับจากซ้ายไปขวาแล้วบนลงล่าง โอเคไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่งานนับธรรมดา มันเป็นงานนับที่สิ่งที่เรามองไม่เห็น โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเด็กๆต้องประเมินก่อนว่าในช่องนี้มันนับจำนวนควรจะนับหนึ่งหรือนับสองโอเคไหมคะ ป้าแบ่งกระบวนการการนับพื้นที่แบบนี้เป็นสองขั้นตอน โอเคไหมคะ เด็กๆดูนะคะ ขั้นแรก ช่องข้างบนเนี้ยควรจะเป็นกี่ส่วนคะ ควรจะเป็นหนึ่งส่วนหรือสองส่วนคะ ควรจะเป็นสองส่วน เพราะเด็กๆเห็นแล้วว่าในยีราฟหนึ่งตัวเนี่ยมันผอมๆเท่านี้เอง อันนี้มันใหญ่กว่ายีราฟหนึ่งตัวที่อยู่ข้างล่างเลยซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องไม่ใช่หนึ่งส่วนแน่ๆ โอเคไหมคะ เด็กๆดูอันนี้แล้วเด็กๆลงมาดูช่องล่าง ช่องล่างอันนี้เป็นยังไงคะ เป็นกี่ส่วนคะ หนึ่งส่วนหรือสองส่วนคะ ก็เป็นสองส่วนใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ได้เล็กยาวๆแบบหนึ่งส่วนภาพข้างๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้แล้วว่าในสองส่วนอันเนี้ย ส่วนหนึ่งมีสองช่องแน่ๆ เพราะฉะนั้นขั้นที่สองเด็กๆถึงเริ่มนับ นับปากกาจดและปากนับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แล้วนับสี่ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆกากบาทในตรงนี้ให้เป็นสี่ นะคะ กาสวยๆนะคะ มุมชนมุมนะคะ มุมชนมุม อันนี้เป็นงานง่ายๆ เด็กๆมาดูภาพลิงที่อาจจะขยับมาเพิ่มนิดหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ เราประเมินก่อนว่าหนึ่งภาพช่องว่างเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ช่อง เด็กๆนับจากซ้ายไปขวาบนลงล่าง เด็กๆจะเห็นว่าช่องนี้มันกี่ส่วนคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วช่องเนี้ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากหนึ่งส่วน โอเคไหมคะ หนึ่งส่วน ช่องตรงกลางหายไปทั้งหมดเลย เด็กๆทราบไหมคะว่าช่องตรงกลางหายไปทั้งหมดกี่ส่วน เด็กๆต้องทราบอยู่แล้ว เพราะเด็กๆรู้แล้วข้างบนมีกี่ส่วนคะ ข้างบนมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นช่องตรงกลางต้องหายไปทั้งหมดสี่ส่วน โอเคไหมคะ วิธีนี้เด็กๆไม่ต้องขีดลากเส้นเลย เพราะถ้าเด็กๆขีดลากเส้นก็ไม่ได้แปลว่าจะถูก เพราะเด็กๆอาจจะขีดเยอะไปใหญ่ไปน้อยไปมากไป โอเคไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สาม แถวที่สามแถวนี้เป็นยังไงคะ กี่ส่วนคะ เด็กๆเห็นชัดเจนว่ามันเป็นหนึ่งส่วน ดังนั้นเรารู้แล้วแต่ละช่องสีดำมันมีทั้งหมดกี่ส่วน เราจะมานับแล้ว เหมือนเดิมค่ะ นับจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนับหนึ่ง แถวที่สองมีสี่ เพราะฉะนั้นนับข้อไปค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะคะ มานับแถวที่สามนับหก โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำไมคะ เป็นหก นะคะ เป็นหก โอเคไหมคะนะคะก็เป็นหก นับแบบนี้เด็กๆอาจจะคิดว่าเออมันหลายขั้นตอนแต่ป้าจะบอกให้ฟังว่าแรกๆอาจจะดูเหมือนแบบมันวุ่นวายยุ่งยากแต่ถ้าเด็กๆหาอะไรทำอะไรที่เป็นระเบียบเป็นขั้นตอนแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยเด็กๆจะติดนิสัยและจะทำให้หาคำตอบได้ง่ายๆไม่ได้วุ่นวายแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เด็กๆดูภาพผึ้งนะคะผึ้งละอาจจะมีมากขึ้นอีกนิดนึงละพื้นที่แรงเงาส่วนแรกกี่ช่องคะเด็กๆเห็นชัดเจนแล้วว่ามันทำไมคะมันเป็นหนึ่งช่องโอเคไหมคะเพราะมันขนาดเท่ากันทุกช่องเลย เด็กๆมาดูแถวที่สองแถวที่สองเป็นยังไงคะใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆคะ เป็นหนึ่งช่องไม่ได้เอ๊ะแต่เป็นสองหรือเป็นมากกว่าสองเด็กๆสังเกตเห็นว่าอะไรคะแถวล่างมีสองช่อง แต่แถวอันเนี้ยแถวบนๆเนี่ยเห็นไหมคะมันมีกว้างมากกว่าสองช่องเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสองช่องได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆเป็นสองช่องไม่ได้นี่ต้องเป็นกี่ช่องคะเป็นสามช่องโอเคไหมคะโอเคนะคะไปดูแถวที่สามอันนี้เป็นกี่ช่องคะ เป็นหนึ่งช่องโอเคไหมคะไปดูแถวสุดท้ายกว้างมากเลยกว้างเท่ากับแถวที่สองเลยเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะแปลว่ามันมีทั้งหมดกี่ช่องคะมีทั้งหมดสามช่องโอเคไหมคะป้าวาดรูปอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าป้าอยากให้เด็กๆเห็นแต่เด็กๆไม่มีความจำเป็นต้องวาดโอเคไหมคะเด็กๆกะปริมาณอย่างที่ป้าบอกไปเดี๋ยวป้าจะทำในข้อหน้าให้เด็กๆดูแต่ตอนนี้เป็นไงคะขั้นที่สองละขั้นแรกป้าสรุปอีกทีหนึ่งแถวแรกมีหนึ่งช่อง แถวที่สองมีสามช่องแถวที่สามมีหนึ่งช่องแล้วแถวที่สี่ก็มีสามช่องโอเคไหมคะ ดังนั้นมาถึงขั้นตอนที่สองแล้วที่เด็กๆต้องนับต่อเนื่องแล้ว นับต่อเนื่องมือจิ้มปากพูดโอเคไหมคะนับให้เป็นระเบียบนะคะกัดฟันนะคะจดปากกาแล้วนับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า นับหกนับเจ็ดแล้วนับแปดโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปด เจ็ดแล้วแปดโอเคไหมคะเวลาเด็กๆกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเด็กๆนับไปด้วยเวลากาโอเคไหมคะอย่านับไปเรื่อยๆทีนี้มาดูมาดูข้อปลาละเด็กๆเห็นภาพปลาไหมคะแถวที่สองกว้างยาวมากเลย เด็กๆว่ามันมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ มันมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ มันต้องเท่ากับแถวบนใช่ไหมคะแถวบนมีกี่ส่วนเด็กๆนับหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ส่วนแปลว่า แถวที่สอง หนึ่งช่องสีเทาก็ต้องมีสี่ส่วนโอเคไหมคะ พอมาแถวที่สาม หนึ่งช่องเล็กๆนี้มีกี่ส่วนคะ มีกี่ส่วนคะเด็กๆเห็นไหมมีเท่าๆกับช่องอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นแปลว่ามีหนึ่งส่วนโอเคไหมคะ ในขณะที่แถวสุดท้ายแถวที่สี่ยาวเหยียดเหมือนกันดังนั้นมีกี่ส่วนคะมีต้องมีเท่ากับแถวที่หนึ่งและแถวที่สองก็ต้องมีสี่เหมือนกันเราจบขั้นตอนแรกในการประเมินแล้วเพราะฉะนั้นเรามาถึงขั้นตอนที่สองในการนับแล้วค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วเก้าโอเคไหมคะเด็กๆได้เก้าเพราะฉะนั้นเด็กๆกาแล้วนับค่ะนับหนึ่ง นับ เก้า โอเคไหมคะ เด็กๆได้เก้าละ เรื่องนี้อาจจะดูซับซ้อนนะคะ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบาก คุณพ่อแม่อาจจะรู้สึกว่ามัน คอมพลิเคท มันซับซ้อนวุ่นวาย แต่มันดีกว่าการที่ให้เด็กๆลากเส้นลงไปในช่อง เพราะเด็กๆการกะปริมาณในแต่ละช่องของเด็กๆเนี่ยยังไม่แม่นยำเท่าที่ควร คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะ ติดขัดปัญหาอะไรมาเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ